โรคและภัยสุขภาพ
ที่ควรระวัง
ในฤดูหนาว
มันมีโรคอะไรบ้าง
โรคติดต่อระบบทางเดินหายใจ
คือโรคอะไร
โรคไข้หวัดใหญ่
มันมีอีกไหม
โรคปอดอักเสบ
มีโรคอะไรอีกไหม
โรคติดต่อทางเดินอาหารและน้ำ
มันคือโรคอะไร
โรคอุจจาระร่วง
ยังมีโรคอีกไหม
โรคติดต่ออื่น
มันคือโรคอะไร
ๆ โรคหัด โรคมือเท้าปาก
ยังมีอีกไหม
ยังมีภัยสุขภาพ
มันเป็นยังไง
การเสียชีวิตที่เกี่ยวเนื่องจากภาวะอากาศหนาว การขาดอากาศหายใจจากการสูดดมก๊าซพิษจากอุปกรณ์ที่ใช้ เพิ่มความอบอุ่นร่างกาย
กรมควบคุมโรคห่วงใยอยากให้คนไทยมีสุขภาพดีนะคะ
เยอะ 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 เยอะ
พอแล้ว